สวัสดีวันนี้หงจะพามาดู สำเพ็งสองนะคะ ใครเคยมาบ้างสำเพ็งสอง นี่คือผู้ร่วมเดินทางนะคะ
ของก็ไม่ค่อยมี ดูเสื้อผ้ามือสอง มีร้านถูกก็มี
เสื้อผ้ามือสอง ใครจะมาขายของก็มาขายได้นะคะ อยู่ตรงเส้นกระปะพฤกษ์ พลอยมึงซื้อไปใส่เองเหรอ เรามาช็อปที่ไหนกันหนูพัง
สำเพ็งสอง แล้วเราไม่พออีบอยเหรอ ว่าเอาเป็นว่ารอ
เดี๋ยวจะพามาดูร้านเจ๋งๆ สินค้าน่ารักสิบบาท เคสสิบบาท
เจ็ดเก้าสามศูนย์ พี่หงพี่หนูหนิงใส่ได้ไหมอีภูใส่ได้ปะพี่หงใส่ได้ไหม
ฮะ ไม่ได้
อีภูอะ
ใส่ไม่ได้ นี่ค่ะเคส ไอโฟน สี่สิบบาท สิบบาท มีที่ไหน สำเพ็งสองมีค่ะ สิบบาท
สิบบาท
สวย ไอ้ร้านไซส์ใหญ่ ร้านไซส์ใหญ่ค่ะ นี่ดูร้านเสื้อมือสองมือหนึ่งมีหมดเลยนะคะ ไปได้เสื้อมาหนึ่งตัวร้านคนอ้วนเยอะมาก อ้าว มีแค่นี้เหรอ สำเพ็งสองมีตลาดพระด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้น เราจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง มีอาคารจอดรถเก้าอาคาร มีอาคารจอดรถ